I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Help Monster ช่วยเหลือเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่าสงสารกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมสำหรับในครั้งที่แล้วนี่ เราก็ได้ช่วยเหลือเหล่าสัตว์ประหลาดจากเหตุการณ์แปลกๆนี่มากมายกันเลยทีเดียวใช่ไหมเดี๋ยวในวันนี้มาดูกันว่าเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้จะมีเรื่องราวสุดป่วนยังไงให้เราได้ทำการแก้ไขกันบ้างนะแม่ปวดหัวแน่นอนช่วยด้วย โทรศัพท์ตกส้วม ต้องใช้แขนยื่นลงไปจับดึงขึ้นโอ้ยดีนะเนี่ยไม่มีขี้ นี่โอ้ยขี้ติด <laughs> เจ้าหมูเกิดอะไรขึ้นดูทำหน้า นี่มันใส่หน้ากากออกซิเจนเฮ้ยชึบใส่เข้าไป โอ้โห สงสัยจะป่วยอะไรติดคอวะเนี่ยขอดูหน่อยสิโอ้โหนี่มันเคลียร์แบบว่าหลอดลมหน่อยดึงเส้นขนออกจากคอครับผม <laughs> โอ้ย คันคอไปหมดเลยนะนี่มันอุ้ยเจ้าชายกบหรือเปล่า หน้าตาแบบนี้เหรอ <coughs> หน้าตาแบบนี้เหรอขอดูหน่อยสิเฮ้ยเจ้ากบจูจุ๊บ ตัวสั่นไปหมดมาจูจุ๊บหรือว่าเขมือบวะเนี่ย ไม่จูจุ๊บโอ้โห เข้าไปติดคอตายไอ้สัตว์ประหลาดลิบบิ้นอุ้ยโดนท่อแตกใส่ครับผมต้องอุดท่อกันหน่อยเปลี่ยนกันเลยละกันนี่น้ำไหลจอกจอก จากนั้นยังไงเอ่ยเปลี่ยนท่อใหม่ครับผมสวมเข้าไป ไม่ทากาวอะไรด้วยเฮ้ยช่วยด้วยสายกีตาร์ฉันพังต้องขึงสายใหม่ให้ตึงๆใส่เข้าไปสองเส้นโอ้โหโคตรหย่อนนี่โคตรเท่ครับผมช่วยด้วยไฟฟ้าช็อตฉัน ดึงปลั๊กออกก่อนและนี่มันอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะหยดน้ำดึงลงมา โอ้โหไม่เกรียมเจ้าแมวทำไมเปื้อนขนาดนี้ดูหน่อยอุ้ยสบู่ถูตัวมันฟรืดเอาให้ฟองหนาๆจากนั้น นี่เอาน้ำล้างให้สะอาดโอ้โหสะอาดแล้วเพื่อนอุ้ยขนสะอาดแวววาวสมบัติน่าจะอยู่แถวนี้ ต้องขุดดินมาฟรืบโอ้ยโกยดินด้วยความรุนแรงครับผมหยิบกล่องขึ้นมาเพื่อน <laughs> นี่กองทองโคตรเยอะร่ำรวยเลยนะอ้าวปวดตาครับผมอุ้ยน้ำยาหยอดตา หยอดให้ถูกข้างนะเพื่อนไม่ใช่ข้างนี้เอาข้างนี้สิแม่ข้างที่เจ็บปวดนี่ดวงตาใสๆอุ้ยแบตกำลังจะหมดต้องเสียบสายชาร์จครับผมสายก็จะพังด้วยนะเฮ้ยชึบโอ้ยต่อสายไฟอีก ยังไงกันดีแดงต่อกับแดงเหลืองต่อกับเหลืองอะไรแบบนี้โอ้ยชาร์จไฟเข้า โอ้ยช่วยด้วยฉันจมน้ำต้องปั๊มแบบว่าน้ำออกจากปอด ปั๊มแรงๆปั๊มแรงๆ เอาน้ำออกจากปอดให้หมดปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไปเยอะๆปึ๊บปึ๊บเฮ้ยรอดตายขอบใจมากเพื่อนอุ้ยนี่มันคลอดลูกวัวครับผมเราน่าจะต้องดึงออกมา ออกมาโอ้โหรุนแรงเหลือเกินขอบใจมากว้ายฉันปวดฟันโอ้โห จิ้มเข้าไปแล้วก็แหวกออกครับผมนี่มันอะไรเนี่ย เคี้ยวได้สบายน่าจะปอกเปลือกที่มันแข็งๆอะไรสักอย่างอ้าวมังกรพ่นไฟ ช่วยด้วย ดึงดาบของผู้กล้าขึ้นมา เป็นไงนี่ ล้มมังกรได้ครับผมสุดยอดฉันจะผ่าฟืนมาจะไป เราจะต้องเอาขวานผ่าฟืนตรงกลางครับผมชึบ นี่สร้างบ้านได้โคตรเทพช่วยด้วยหมาจะกัด เดี๋ยวเราจะต้องเอาไส้กรอกนี่เด็ดออกซ้ายขวาลอกออกครับผมให้มันกิน นี่ผูกมิตรกับน้องหมา ว้ายนี่มันซอมบี้จะมากัดฉัน เราจะต้องดูดยา นี่ช่วยได้ครับผมนี่มันกล่องสมบัติข้างในมีอะไรกันนะเอาขวานเฉาะกุญแจครับผมว้าย mimic ช่วยด้วยติดใยแมงมุมโดนแมงมุมกินแน่นอนเฮ้ยเอาพวกนี้ออก <laughs> นี่3ตัวผมเจ้าตัวจิ๋วเรียบร้อยอุ้ยตัวใหญ่กำลังมาแกตายแน่ทำอะไรลูกฉันเฮ้ยแวมไพร์ไม่มีเขี้ยวโอ้โห เราจะต้องดื่มเลือดครับผม เทแบบว่าเทเลือดเข้าไปในแก้วแก้วนี่เหมือนเป็นรูปหัวใจเลยนะ ค่อยๆค่อยๆเรียบร้อยยังกับดื่มไวน์ตัวบวมช่วยด้วยเจ้าหมาป่าจะเขมือบแม่ยังกับหนูน้อยหมวกแดงเราจะต้องเอาขนมปังใส่เข้าไปในท้องให้มันอิ่มครับผมยัดเข้าไป2ชิ้น นี่มันโอ้โหเจอพลังหมัด ต่อยเข้าหน้าตกปลาอย่างสบายใจค่อยๆหย่อนเบ็ดครับผมมาแล้วก็จับปลาให้ได้นี่ดึงขึ้น ได้ปลามากินอุ้ยนางเงือก <laughs> ช่วยด้วยอยากกินแอปเปิลแต่ฉันเจ็บมือเอาแอปเปิลยัดเข้าปากมัน เขมือบ2ชิ้นผ่านไป เรียบร้อยโอ้โหตัวบวมอีกแล้วอยากจะเก็บแอปเปิลเขย่งไม่ถึงเราจะต้องนี่โน้มกิ่งเข้ามานั่นแหละยัดเข้าปาก มันติดริมฝีปากอยู่นั่นแหละยัดปาก ลงท้องครับผมเข้าไป2ชิ้น อิ่มแปร่ครับผมเฮ้ยนี่มันพลังหมัดกับลูกอันนี้เอาแบบว่าก้อนเมฆออกให้มีแสงแดดส่องแล้วก็เด็ดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ยดึงออกได้ง่ายๆติดอยู่ในน้ำแข็งเมื่อกี้นี่มันเจ้าหมากับแตงโม ว้าวผ่าแตงโมชึบนี่แล้วก็ชึบ กินแตงโม เอาละ3ชิ้น กินทั้งเปลือกนี่แหละแม่ดีจริงๆ โอ้โหเต็มปากเต็มคำเฮ้ยเจ้าแมวหาวกำลังแทงสนุกงั้นก็แทงเข้าปากมันไป เฮ้ยอ้าว เต็มท้องช่วยสัตว์ประหลาดหรือแกล้งสัตว์ประหลาดวะเนี่ยไอ้นี่มันเลอเหม็นโอ้ยแปรงฟันกันนิดนึงนะ เอาหนอนออกแล้วก็เศษอาหารเท่านี้ฟันก็สะอาดเฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดกับแครอทที่ติดคอ ต้องดึงออกเอาไม่ใช่เอ้ยต้องเอาลงกระเพาะ ดึงลงมาให้มันลงมาสู่กระเพาะแบบง่ายดาย ได้แล้วเพื่อนโอ้ยนี่มันตัวโคตรใหญ่ ของเล่นพัฒนาสมองอุ้ยสมองมีแต่ขี้เอาขี้ออกก่อน ใส่สมองเข้าไป ปิดฝา โอ้โหจบด็อกเตอร์สร้างยานอวกาศเฮ้ยโจรชั่วจะมาปล้น โอ้ยต้องดึงลากอันนี้ออก อะไรวะเนี่ย <laughs> กินแล้วตัวใหญ่ครับผม โคตรน่ากลัวเฮ้ยเจ้าโจรขโมยมา จับมันเอาละคล้องเชือกเข้าไปที่ขาที่ตัวโอ้โหโดนมัดเจ้าริบบิ้นกับเครื่องบินเราจะต้องอุ้ยดึงแบบว่าดึงล่มให้กลางครับผม ตกจากเครื่องกระโดดลงจากเครื่องจริงๆตัวนายไม่น่าจะต้องใช้ล่มหรอกนะตัวบางๆเฮ้ยอกหักน่าสงสารเหลือเกินเราจะต้องเอารูปทุกอย่างทิ้งลงถังขยะให้หมด รูปแห่งความทรงจำอุ้ยแล้วก็หาสาวใหม่ <laughs> ช่วยด้วยไม่น่าไปเลียไอ้นี่เลยลิ้นติดอุ้ยต้องเทน้ำร้อนนะผม เทน้ำร้อนใส่ให้มันละลายนั่นแหละจอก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 ลอกออกครับผมโอ้โห เฮ้ยลิ้นพองลิ้นบวม ฉันจะกินรังผึ้งเอาผึ้งออกให้หมด เด็ดมันออกน้ำผึ้งไหล ไหลออกมาด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย จอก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 โอ้โห กินจนอิ่มเฮ้ยนี่มันฟอสซิลไดโนเสาร์หัวทีเล็กประกอบเข้าไปให้มันเสร็จสมบูรณ์เอาละ เฮ้ย กระดูกทีเล็กมีชีวิตเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยอะไรแตกสลายต้องประกอบรูปให้เหมือนเดิม ไม่น่าจะยากครับผมบนขวาล่าง เรียบร้อย นี่มันเฮ้ยผลงานศิลปะชั้นเลิศปีศาจโอ้โหเป็นฟันนี่มันเวลาอะไรเอ่ยต้องปรับเวลาให้ได้เป็น 12 นาฬิกาตรง นี่ออกมาฟาดหัว ตัวปลุกช่วยด้วยโอ้ยนี่มันเกมโจรสลัดเสียบ ต้องเสียบให้ดี รูไหนมันถึงจะกระเด้งออกมานะเอาละชึกรูนี้ไม่ใช่รูนี้หรือเปล่าเอ่ยก็ยังไม่ใช่น่าจะเป็น ต้องเสียบให้ครบอย่าเรียบร้อยกระเด้งเอาเฮ้ยออกมาเองเฉยเฮ้ยช่างแกะสลักหินเจ้าหมูมาต๊อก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  อุ้ยโคตรเซียนลูกปั้นหมูที่สวยงาม นี่มันอะไรเอ่ยขอดูหน่อยสิเฮ้ยต้องปอกเปลือก นี่มันถั่วลันเตาครับผมปั๊บปั๊บปราบดึงออกนี่เอามาเป็นกระสุนพ่นเจ้าแมวปีศาจกับปลาทองในโหลมาฉันจะคว้าปลาขึ้นมา จะเขมือบอ๋อมาจูจุ๊บ เดี๋ยวก็ขาดอากาศตายหรอกนะโยนลูกบาสเข้าที่แป้น เอาละอุ้ยสวบลงไปดิ โอ้ได้แชมป์เลยเพื่อน <laughs> อ้าวฉันเจ็บมือ โอ้โหมีหนอนเอาหนอนออก แล้วก็ทำการตัดเล็บด้วย เล็บเนี่ยแหละแม่ทำให้มีหนอน <laughs> เล็บเน่าสุดยอดขอบคุณที่ช่วยนะ หน้าตามัน <laughs> เฮ้ยเค้กนี้มันแปลกๆมีหนอนอยู่ดึงหนอนออกส่งมันออกไปนอกอวกาศดีดมันทิ้งเอาให้หมด อุ้ยโคตรอร่อยเค้กเนื้อนุ่ม นอนหลับขอบฟีไม่รู้เรื่องโกนหัวเถอะเพื่อนปรือ <laughs> โอ้โหหัวล้านโอ้โหก็ยังไม่ตื่นแม่ขี้เศร้าจริงๆเจ้าแมวล่อจระเข้ครับผมเดี๋ยวเราจะต้องอาปากกัดหางมัน โอ้โห ว้าวโดนกินเข้ามาทั้งตัว <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยขวดนี้โยนอ๋อเม็ดฟูลงไปครับผมนี่ <laughs> ชึบว้าวน้ำทะลักปลิวกระเด็นไม่น่าใส่เมนทอสลงไปเลยนะ คิดถึงปลาครับผมดูหน่อยสิคิดถึงปลาก็ต้องได้กินปลาสิมาเขมือบ ลงไปแล้วตัวหนึ่งเจ้าปลาตัวที่สองเข้ามาหน่อยเคลื่อนที่ผ่านลำไส้ ด้วยความยากลำบากเอ้ยโอ้โหตัวอิ่มแม่เน้นให้เจ้าพวกนี้อ้วนจริงๆอะไรแบบว่าหูเหม็นเดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดโอ้ยดึงออกให้หมด เฮ้ยเสียบอย่างแรงโอ้ยโคตรฟินดูหน้านี่มันโอ้ยอุนจิ กลับมาที่ด่านแรกครับผมแม่แสดงว่าเราเล่นครบแล้วนะก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยตอนที่2ก็ยังสนุกเพลิดเพลินเหมือนเดิมแม่ได้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆเพียบกันเลยใช่ไหมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันอีกนะทุกคนสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ